ทุกคนครับ มีใครเคยมีประสบการณ์การเป็นผู้ประสบภัยทางธรรมชาติบ้างหรือเปล่าครับ แล้วสามารถรับมือและเตรียมความพร้อมให้ทันกับเหตุการณ์ได้ยังไง หรือถ้าเกิดใครยังไม่เคยก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ว่าเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดภัยขึ้น เพราะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะมีการแจ้งเตือนภัยในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยรับรู้ได้อย่างรวดเร็วแน่นอนครับ แต่การแจ้งเตือนภัยนี้มีรูปแบบไหนบ้าง ขอมอบหน้าที่นี้ให้กับมิสเตอร์ปภครับ ที่จะพาไปทำความรู้จักกันครับ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ปอพอการแจ้งเตือนภัยถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะเมื่อเกิดสาธารณภัยขึ้นในพื้นที่ การแจ้งเตือนภัยก่อนที่ภัยจะเกิดขึ้น ถือเป็นกระบวนการสำคัญ ที่จะช่วยลดความเสียหายและผลกระทบจากสาธารณภัยทำให้ประชาชนสามารถเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสาธารณภัยได้ทันท่วงที จะช่วยลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินที่จะเกิดขึ้นได้ครับ การแจ้งเตือนภัยในปัจจุบันจะแบ่งการแจ้งเตือนออกเป็นดังนี้ 1. การแจ้งเตือนภัยผ่านสื่อสาธารณะ เช่น สถานีวิทยุโทรทัศน์ และสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ 2. การแจ้งเตือนภัยไปยังพื้นที่เสี่ยงภัย ทำโดยการแจ้งข้อมูลข่าวสารไปยังจังหวัด เพื่อให้ดำเนินการแจ้งเตือนต่อไปถึงหมู่บ้าน เพื่อให้ผู้นำหมู่บ้านหรือชุมชน แจ้งต่อไปยังประชาชนในหมู่บ้าน หรือชุมชนได้รับข้อมูลข่าวสาร 3. การแจ้งเตือนภัยผ่านอุปกรณ์การแจ้งเตือนภัย ได้แก่ หอเตือนภัย โดยการส่งสัญญาณจากส่วนกลาง 4. การแจ้งเตือนภัยในพื้นที่ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหมู่บ้าน โดยในพื้นที่จะต้องมีความพร้อมและเข้มแข็งเมื่อมีสิ่งบอกเหตุในพื้นที่ จะต้องมีการแจ้งเตือนภัยในพื้นที่ด้วยวิธีการของตนเอง ในปัจจุบันมีการพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นทำให้ประชาชนสามารถรับรู้การแจ้งเตือนภัยได้จากหลายแหล่งด้วยกัน อย่างเช่น สื่อสาธารณะต่างๆ โดยมีการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า การพยากรณ์อากาศ ปริมาณน้ำฝนอัตโนมัติ ข้อมูลระดับน้ำในเขื่อน ข้อมูลเส้นทางเดินพายุจากหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องตามประเภทภัย สื่อโซเชียลมีเดีย อย่างเช่น เว็บไซต์ Facebook Twitter ระบบกลุ่มไลน์ตลอดจน mobile application ครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่ ผ่านระบบ SMS และแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert รวมไปถึงกลไกการกระจายข่าวของหมู่บ้าน ผ่านหอกระจายข่าว เสียงตามสาย หรือรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ครับ
ขอบคุณนะครับมิสเตอร์ปภโอ้โห รู้อย่างนี้แล้ว ค่อยโล่งใจกันหน่อยนะครับ แต่เมื่อเกิดสาธารณภัยขึ้นในพื้นที่ การแจ้งเตือนภัยถือเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ ที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสาธารณภัยได้ อีกทั้งยังสามารถลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินที่จะเกิดขึ้นได้อีกด้วยแหละครับ